มาลำปางพลาดไม่ได้ เที่ยวน้ำตกแจ้ซ้อน หนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดในจังหวัดลำปาง แช่น้ำแร่ และชิมไข่ออนเซ็นกันค่ะ การเดินทางมาที่นี่เราเดินทางโดยรถยนต์ค่ะ จากตัวเมืองลำปางประมาณ 75 กิโลเมตร เมื่อเข้ามาในบริเวณอุทยานนะคะ เขาจะมีจุดจอดรถยนต์ให้เรา จากนั้นเราก็เดินเท้าค่ะ จากบริเวณที่จอดรถยนต์มาที่น้ำตก ระยะทางไม่ไกลประมาณ 500 เมตรค่ะ น้ำตกแจ้ซ้อนเกิดจากลำน้ำแม่มอน ซึ่งมีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีค่ะ ลำน้ำจะไหลผ่านภูมิประเทศที่มีความสูงต่างระดับกัน ตกลงมาเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นก็จะมีแหล่งน้ำรองรับนะคะ และมีความสวยงามแตกต่างกันไป น้ำตกแจ้ซ้อนเนี่ยมี 6 ชั้นค่ะ เราไปชมความสวยงามของน้ำตกแต่ละชั้นกันเลยค่ะ น้ำตกแจ้ซ้อนตั้งอยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ เนื้อที่ก็มีประมาณ 480,000 ไร่ พื้นที่ครอบคลุมอำเภอเมืองปาน อำเภอแจ้ห่ม อำเภอวังเหนือ และก็อำเภอเมืองลำปางค่ะ สภาพป่าอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำ มีป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบเขา ป่าดิบชื้น ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,031 เมตรนะคะ น้ำใสมากๆเลยค่ะ จนเราสามารถมองเห็นฝูงปลาที่แหวกว่ายบริเวณน้ำตกได้อย่างชัดเจนเลย ขากลับเราก็สังเกตว่ามีดอกไม้สวยงามระหว่างข้างทางด้วย มาถึงจุดนี้เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวมีคำถามหรือว่าต้องการสอบถามเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวบริเวณอุทยานแห่งชาติ ก็สอบถามที่เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ข้อห้ามของทางอุทยานนะคะ ห้ามไม่ให้นำเข้าหรือจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟมเข้ามาในเขตอุทยานค่ะ และจุดที่พลาดไม่ได้คือลานน้ำพุร้อน แล้วก็ห้องอาบน้ำแร่ค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนค่ะ มีบ่อน้ำพุร้อนจำนวน 9 บ่อ ครอบคลุมพื้นที่ 3 ไร่ มีโขดหินกระจัดกระจายออกไป อุณหภูมิของน้ำพุร้อนเฉลี่ยแล้วประมาณ 73 องศาเซลเซียส นักท่องเที่ยวนิยมนำไข่ไก่และไข่นกกระทามาแช่ค่ะ ถ้าแช่ไข่ไก่ ไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลว จนกลายเป็นไข่ออนเซ็นที่อร่อยมากๆ แล้วนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ แนะนำให้แช่ประมาณ 17 นาทีค่ะ สิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งในการมาอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนก็คือ เจ้าหน้าที่จะจัดจุดทิ้งขยะไว้กระจายอยู่ทั่วไปตามอุทยานค่ะ ทำให้บริเวณอุทยานเราจะไม่พบขยะเลย หากใครมีญาติพี่น้องที่ใช้วีลแชร์นะคะ ที่บริเวณนี้ก็สามารถนำวีลแชร์ผ่านได้เลย เพราะว่ามีทางสำหรับวีลแชร์ไว้บริการค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับการมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะ ถ้ามาลำปางแล้วเพื่อนๆอย่าพลาดที่จะมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ